สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉัน นางสาวสุนทรียา ปัญญาเกษมทรัพย์ รหัสนักศึกษา 66080701717 นำเสนอวิทยานิพนธ์ในหัวข้อการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต ร่วมกับการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกบินทร์วิทยา ชื่อภาษาอังกฤษ Development of 3D Learning Materials Through Metaverse by Using Self-Directed Learning in Technology on Computing Science Course for Grade 11 Students of the Education Kabinwittaya School อาจารย์ที่ปรึกษา ดร.วัยวัฒน์ สายทุ้ม ที่มาและความสำคัญ การจัดการเรียนการสอนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ สารเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ในโรงเรียนกบินทร์วิทยา ที่ผ่านมาพบว่าการจัดการเรียนการสอนวิชาวิทยาการคำนวณไม่ประสบความสำเร็จตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เมื่อเปรียบเทียบมาตรฐานที่ 1 คุณภาพของนักเรียน โดยไม่สามารถพัฒนาคุณภาพของนักเรียนเป็นไปตามเป้าหมายที่กำหนด ดังนั้นครูผู้สอนจะต้องปรับการเรียนเปลี่ยนวิธีการสอนในรูปแบบใหม่ให้สอดคล้องกับรายวิชาที่เปลี่ยนไป ต้องพัฒนาสื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ในรูปแบบใหม่ให้เหมาะสมกับยุคสมัย ต้องเข้าใจเรียนรู้และใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ร่วมกับการจัดการศึกษาได้อย่างผสมผสาน นอกจากนี้ยังพบว่านักเรียนมีผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีสาระที่ 4 เทคโนโลยีไม่ผ่านเกณฑ์50%โดยมีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียนค่าเฉลี่ยเท่ากับ 32.69 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 32.9 คะแนนเฉลี่ยระดับจังหวัดค่าเฉลี่ยเท่ากับ 29.10 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 32.67 และคะแนนระดับประเทศค่าเฉลี่ยเท่ากับ 35.08 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 34.08 จากคะแนนเต็ม 100 คะแนน เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทสำคัญในการจัดการเรียนการสอนจักรวาลนฤมิต Metaverse ถือเป็นหนึ่งในนวัตกรรมทางเทคโนโลยีที่ถูกนำมาประยุกต์ใช้ทางการศึกษาสำหรับนักเรียนยุคสมัยใหม่ Metaverse หรือจักรวาลนฤมิตคือคำที่ใช้แทนสภาพแวดล้อมเสมือนจริงที่ถูกสร้างขึ้นด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล ในอนาคตอันใกล้คาดการณ์ว่า Metaverse จะกลายเป็นโลกคู่ขนานที่มีระบบเศรษฐกิจ ระบบการบริหารปกครอง เป็นของตนเองจนเปรียบเสมือนโลกจริงอีกหนึ่งใบ กฤษณพงษ์ เลิศบำรุงชัย 2566 ซึ่งการจัดการเรียนการสอนทำให้นักเรียนสามารถใช้จักรวาลนฤมิตในการศึกษาเรียนรู้ค้นคว้าด้วยตัวเอง และนักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา ใจทิพย์ ณ สงขลา 2565 โดยห้องเรียนเสมือนจริงด้วยจักรวาลนฤมิตใช้สภาพแวดล้อมออนไลน์ในอินเทอร์เน็ตนำเอานักเรียนและครูมาพบกันทำการเรียนการสอนและสื่อสารกันได้ในรูปแบบเสมือนจริงทำให้นักเรียนกล้าถามกล้าตอบมากยิ่งขึ้น การนำมาปรับใช้กับการศึกษาก่อให้เกิดประโยชน์ต่อการกระตุ้นความสนใจของนักเรียนที่มีต่อการเรียนรู้สามารถเพิ่มศักยภาพในการเรียนรู้ด้วยตนเองได้มากขึ้น ดังนั้นผู้วิจัยจึงสนใจในการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต ร่วมกับการจัดการเรียนรู้ด้วยการนำตนเองวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกบินทร์วิทยา ซึ่งถือเป็นการจัดบรรยากาศชั้นเรียนเชิงบวกในศตวรรษที่ 21 ที่ครูเป็นผู้อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้เน้นให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยการนำตนเอง ค้นพบด้วยตนเองตามหลักการจัดการเรียนการสอนที่นักเรียนเป็นสำคัญ และนักเรียนได้ลงมือปฏิบัติจริง ส่งเสริมให้นักเรียนเกิดทักษะและสมรรถนะทางเทคโนโลยีที่จำเป็นในการนำไปใช้ในสถานการณ์อื่นในบริบทของโลกจริงได้ วัตถุประสงค์ 1 การพัฒนาและทดสอบประสิทธิภาพของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse ร่วมกับการจัดการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกบินทร์วิทยา 2 ศึกษาคุณภาพของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse ร่วมกับการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณ 3 ศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse ร่วมกับการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 กรอบแนวคิดการวิจัยสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse ร่วมกับการจัดการเรียนวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 แบ่งกรอบแนวคิดด้านเนื้อหา ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ฉบับปรับปรุง พ.ศ. 2560 กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สาระเทคโนโลยี วิทยาการคำนวณ ระดับมัธยมศึกษา มาตรฐานการเรียนรู้ว4.2 เข้าใจและใช้แนวคิดเชิงคำนวณในการแก้ปัญหาที่พบในชีวิตจริง อย่างเป็นขั้นตอนและเป็นระบบ ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารในการเรียนรู้ การทำงาน และการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพ รู้เท่าทัน และมีจริยธรรม เป็น 4 กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ 1 ข้อมูลมีคุณค่าห้องที่ 1 การนำความรู้ด้านวิทยาการคอมพิวเตอร์ สื่อดิจิทัล และเทคโนโลยีสารสนเทศ มาใช้แก้ปัญหากับชีวิตจริง กิจกรรมที่ 2 การเก็บรวบรวม และการสำรวจข้อมูลห้องที่ 2 การเก็บข้อมูลและการจัดเตรียมข้อมูลให้พร้อมกับการประมวลผล กิจกรรมที่ 3 การวิเคราะห์ข้อมูลห้องที่ 3 การวิเคราะห์ข้อมูลทางสถิติ การประมวลผลข้อมูล และเครื่องมือ กิจกรรมที่ 4 การทำข้อมูลให้เป็นภาพห้องที่ 4 การทำข้อมูลให้เป็นภาพ Data Visualization เช่น Bar chart Scatter Histogram สมมติฐานการวิจัย 1. การพัฒนาสื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต มีประสิทธิภาพตามเกณฑ์ E1 E2 เท่ากับ 70/70 2. คุณภาพของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต โดยผู้ทรงคุณวุฒิอยู่ในระดับคุณภาพดีมาก 2. ความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse อยู่ในระดับคุณภาพมาก ประชากรและกลุ่มตัวอย่าง ประชากรนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกบินทร์วิทยา ปีการศึกษา 2567 8 ห้องเรียน จำนวนทั้งสิ้น 320 คน กลุ่มตัวอย่าง 1 กลุ่ม คละความสามารถเก่งกลางอ่อน จำนวน 40 คนใช้วิธีการสุ่มตัวอย่างแบบกลุ่ม Cluster Random Sampling โดยจากนั้นผู้วิจัยทำการสุ่มอย่างง่าย โดยวิธีการจับฉลากกลุ่มตัวอย่างจากจำนวน 8 ห้องเรียนห้องเรียนละ 5 คน ทำให้ได้กลุ่มตัวอย่าง 1 กลุ่มจำนวน 40 คน เครื่องมือที่ใช้ในการวิจัย 1. สื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต 2. แบบทดสอบหลังเรียนวัดความรู้ด้านวิทยาการคำนวณ 3. แบบประเมินคุณภาพของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต ด้านเทคนิคการผลิตสื่อและด้านเนื้อหา โดยผู้ทรงคุณวุฒิ 4. แบบทดสอบความพึงพอใจของนักเรียนกลุ่มที่เรียน โดยใช้สื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต การเก็บรวบรวมข้อมูล 1. ชี้แจงให้กลุ่มตัวอย่างเข้าใจเกี่ยวกับขั้นตอนและวิธีการใช้งาน สื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต 2. นักเรียนเรียนรู้ทีละหัวข้อด้วยสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse และทำแบบฝึกหัดระหว่างเรียนเก็บสะสมรวมกัน ซึ่งเป็นประสิทธิภาพของกระบวนการ E1 ของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น 3. หลังจากจบกระบวนการแล้วให้นักเรียนทำแบบทดสอบหลังเรียน ซึ่งเป็นประสิทธิภาพของผลลัพธ์ E2 ของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้น 4. เปรียบเทียบอัตราส่วน E1 ต่อ E2 กับเกณฑ์ 70/70 ที่ตั้งไว้ ถ้าค่าที่ได้เท่ากับหรือสูงกว่าเกณฑ์แสดงว่าสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse มีประสิทธิภาพ และหากได้ค่าต่ำกว่าเกณฑ์ แสดงว่าสื่อไม่มีประสิทธิภาพ ผลการวิจัย คะแนนกระบวนการจากกิจกรรมและใบงานของนักเรียนจากกลุ่มตัวอย่าง มีค่าเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 76.59 และคะแนนจากการทดสอบหลังเรียนของนักเรียนกลุ่มเดียวกัน มีค่าเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ 79.67 ดังนั้นผลการทดสอบประสิทธิภาพของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse ร่วมกับการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกบินทร์วิทยามีค่า E1 E2 เท่ากับ 76 59/79 9 67 เป็นไปตามเกณฑ์ 70/70 ที่ได้กำหนดไว้ ตรงตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ข้อที่ 1 ซึ่งจะเห็นได้ว่าสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse มีประสิทธิภาพในการเป็นสื่อเสริมการเรียนการสอนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ผลการวิจัยจากการศึกษาคุณภาพของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติ Metaverse จักรวาลนฤมิต ร่วมกับการวิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โดยผู้ทรงคุณวุฒิที่ผู้วิจัยได้พัฒนาขึ้นในอยู่ในระดับดีมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.56 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.55 ซึ่งเป็นไปตามสมมติฐานการวิจัยข้อที่ 2 โดยเรียงลำดับจากมากที่สุดไปหาน้อยที่สุดได้ดังนี้ ลำดับที่ 1 คุณภาพด้านเนื้อหา ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.60 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.52 ลำดับที่ 2 คุณภาพด้านเทคนิคและการผลิตสื่อค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.52 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.58 ผลการวิเคราะห์ข้อมูลเพื่อเปรียบเทียบผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน รายวิชาวิทยาการคำนวณ ระหว่างกลุ่มที่เรียนผ่านสื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse กับกลุ่มที่เรียนด้วยวิธีปกติ โดยการทดสอบค่าทางสถิติ T-test แบบ Independent Sample มีรายละเอียดดังนี้ ค่าเฉลี่ยคะแนนของกลุ่มซึ่งเรียนด้วยวิธีปกติเท่ากับ 21.45 นักเรียนที่เรียนโดยใช้สื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต เท่ากับ 23.90 พบว่านักเรียนที่เรียนโดยใช้สื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงกว่านักเรียนที่เรียนรู้ด้วยวิธีการแบบปกติ อย่างมีนัยสำคัญทางสถิติที่ระดับ 0.05 ค่า T ทางสถิติความแปรปรวนของกลุ่มตัวอย่างเท่ากัน เท่ากับ 5.84 ผลการประเมินความพึงพอใจของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 ที่เรียนรู้ผ่านสื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse พบว่าสื่ออยู่ในระดับความพึงพอใจมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 3.99 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.62 เป็นไปตามสมมติฐานที่ตั้งไว้ข้อที่ 3 เมื่อพิจารณารายข้อ พบว่านักเรียนมีความพึงพอใจใน 3 ลำดับแรก ได้แก่ ข้อที่ 1 สื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse มีความน่าสนใจค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.55 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.50 รองลงมาลำดับที่ 2 คือข้อที่ 2 ห้องเรียนเสมือนจริง ผ่าน Metaverse มีความเหมาะสมและสวยงาม ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.50 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.50 และลำดับที่ 3 ข้อที่ 3 การใช้สื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse มีความเพลิดเพลิน สนุกสนาน ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.34 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 48 สื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse ในแต่ละห้อง ประกอบไปด้วย 4 ห้อง ได้แก่ ห้องที่ 1 ห้องศึกษา ข้อมูลมีคุณค่า ห้องที่ 2 การเก็บรวบรวม และการสำรวจข้อมูล ห้องที่ 3 การวิเคราะห์ข้อมูล และห้องที่ 4 การทำข้อมูลให้เป็นภาพและการสื่อสารด้วยข้อมูล ในแต่ละห้องมีรายละเอียดดังนี้ ห้องที่ 1 ห้องศึกษา ข้อมูลมีคุณค่าเป็นแหล่งรวบรวมองค์ความรู้ที่ใช้ในการจัดการเรียนการสอน รายวิชาวิทยาการคำนวณ จุดประสงค์ของห้อง 1 อธิบายกระบวนการวิทยาการข้อมูล 2 ตระหนักถึงความสำคัญของข้อมูล 3 ประโยชน์หรือคุณค่าของข้อมูล 4 เลือกแหล่งข้อมูลสาธารณะที่เชื่อถือได้ นักเรียนสามารถศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ โดยผู้วิจัยได้ออกแบบสื่อผนังความรู้ที่นักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาความรู้ โดยการเลื่อนลูกศรไปทางขวาเพื่อพลิกหน้าถัดไป ซึ่งเนื้อหาความรู้ตามผนังต่างๆ ที่ผู้วิจัยสร้างขึ้นมีทั้งไฟล์เอกสารและไฟล์รูปภาพ รวมทั้งนักเรียนต้องเดินตามลูกศรเพื่อไปยังผนังห้องศึกษาเนื้อหาความรู้ต่อๆไป ห้องที่ 2 ห้องศึกษา การเก็บรวบรวม และการสำรวจข้อมูล จุดประสงค์ของห้อง 1 เก็บรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิตามวัตถุประสงค์ 2 สำรวจข้อมูลเพื่อทำความเข้าใจรูปแบบความสัมพันธ์ และผลลัพธ์เชิงพรรณนาเบื้องต้น 3 ตระหนักถึงการนำข้อมูลส่วนบุคคลมาใช้งาน โดยผู้วิจัยได้ออกแบบสื่อผนังความรู้ที่นักเรียนสามารถศึกษาเนื้อหาความรู้ โดยการเลื่อนลูกศรไปทางขวาเพื่อพลิกหน้าถัดไป เมื่อทำการคลิกไปยังลิงก์ก็จะไปยังวิดีโอนั้นๆ ก็จะเชื่อมโยงไปยังช่อง YouTube สามารถรับชมรับฟัง ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองในรายวิชาวิทยาการคำนวณ รวมถึงการส่งงานผ่านไดที่มีการฝังไว้กับ Portal มีแบบให้นักเรียนทดสอบระหว่างเรียนเนื้อหานั้นๆเสร็จ ห้องที่ 4 ห้องการทำข้อมูลให้เป็นภาพและการสื่อสารด้วยข้อมูล จุดประสงค์ของห้อง 1 อธิบายวิธีการทำข้อมูลให้เป็นภาพ 2 ทำข้อมูลให้เป็นภาพและนำเสนอได้อย่างเหมาะสม 3 เล่าเรื่องราวจากข้อมูลและเผยแพร่อย่างถูกต้องและเหมาะสม โดยผู้วิจัยได้ออกแบบห้องเรียน มีภาพติดผนังที่ให้ความรู้ ลิงก์ทำแบบทดสอบ ลิงก์ความรู้ใบกิจกรรม สไลด์บทเรียน และบนผนังของห้องสื่อวิดีทัศน์ เมื่อทำการคลิกไปยังลิงก์วิดีโอนั้นๆ ก็จะเชื่อมโยงไปยังช่อง YouTube สามารถรับชมรับฟัง ศึกษาค้นคว้าด้วยตนเองในรายวิชาวิทยาการคำนวณ อภิปรายผลการวิจัย ผลการพัฒนาและทดสอบประสิทธิภาพของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse พบว่ามีค่าประสิทธิภาพเท่ากับ 76 59/79 67 เป็นไปตามเกณฑ์ 70/70 ที่ได้กำหนดไว้ ทั้งนี้เนื่องจากผู้วิจัยคำนึงถึงหลักการออกแบบและพัฒนาห้องเรียนเสมือนจริง ด้วยจักรวาลนฤมิตอย่างเป็นระบบ ตามขั้นตอนของ ADDIE Model Breaks 1970 ณัฐกร สงคราม 2558 โดยก่อนการพัฒนาผู้วิจัย วิเคราะห์นักเรียน การจัดการเรียนรู้เนื้อหาบทเรียน เอกสารและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง โดยนำข้อมูล ดังกล่าวมาเป็นพื้นฐานในการออกแบบและพัฒนาสื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิตที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งสอดคล้องกับปณิดา ประทุมคำ 2564 ผลการวิเคราะห์คุณภาพของสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse โดยภาพรวมพบว่าอยู่ในระดับดีมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.56 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.55 เนื่องจากผู้วิจัยได้ออกแบบเนื้อหามีความสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ มีความเหมาะสมในการจัดการเรียงลำดับเนื้อหา ความน่าสนใจความทันสมัยของเนื้อหา เนื้อหามีความสอดคล้องเชื่อมโยงกัน โดยได้รับการตรวจสอบ แก้ไขจากอาจารย์ที่ปรึกษาวิทยานิพนธ์ และให้ผู้ทรงคุณวุฒิประเมินด้านเนื้อหาและด้านเทคนิคการผลิตสื่อ เมื่อจำแนกเป็นรายด้านได้พบว่า ด้านเนื้อหาอยู่ในระดับดีมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.56 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.55 เนื่องจากผู้วิจัยได้ดำเนินงานตามขั้นตอนที่วางแผนเอาไว้ โดยเริ่มจากการวิเคราะห์เนื้อหาที่ควรจะมีในบทเรียน กำหนดจุดประสงค์การเรียนรู้ที่สอดคล้องกับเนื้อหา แนวคิดของณัฐกรสงคราม 2557 78-125 กล่าวว่าการออกแบบบทเรียนจะต้องสอดคล้องกับจุดประสงค์การเรียนรู้ จากนั้นทำการสร้างบทเรียนและนำมาใช้ทดลองกับผู้เรียน จากนั้นให้ผู้ทรงคุณวุฒิทำการประเมินและปรับปรุงแก้ไขและนำมาใช้จริง เนื้อหาด้านเทคนิคการผลิตสื่อผลการวิจัย พบว่าสื่อมีคุณภาพด้านเทคนิคการผลิตสื่ออยู่ในระดับดีมาก ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.52 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.58 เนื่องจากผู้วิจัยได้ออกแบบบทเรียนและมัลติมีเดียให้ใช้งานได้ง่ายและสะดวก โดยมีข้อความรูปภาพเสียงและวิดีทัศน์ที่กระตุ้นให้ผู้เรียนสนใจโดยใช้ขั้นตอน ADDIE Model ตามแนวคิดของ Seals B. and Glasgow C. 1998 176 มาสร้างเทคโนโลยีเสมือนจริงให้สอดคล้องกับหลักการออกแบบบทเรียนและมัลติมีเดีย เริ่มต้นจากการวิเคราะห์เนื้อหาการออกแบบเนื้อหาการพัฒนาเนื้อหาการนำไปใช้และการประเมินผลซึ่งสอดคล้องกับผลการวิจัยของจักรพันธ์นินพัฒน์ 2561 207-214 ได้พัฒนาสื่อการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง เรื่องพลังงานแสงอาทิตย์ ผลการวิจัยพบว่าสื่อการเรียนรู้ด้วยเทคโนโลยีภาพเสมือนจริง ด้านเทคนิคการผลิตสื่ออยู่ในระดับดี ค่าเฉลี่ยเท่ากับ 4.23 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเท่ากับ 0.58 เพราะว่าการออกแบบมัลติมีเดียที่มีส่วนประกอบของข้อความรูปภาพเสียงและภาพเคลื่อนไหวกระตุ้นให้ผู้เรียนมีความสนใจมากยิ่งขึ้น ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิตร่วมกับการจัดการเรียนรู้วิชาวิทยาการคำนวณสำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนกบินทร์วิทยา ทั้งนี้เมื่อผู้วิจัยพิจารณาความพึงพอใจของนักเรียนเป็นรายข้อยังพบว่า ข้อที่ได้ค่าเฉลี่ย เป็นลำดับสุดท้ายคือสื่อการเรียนรู้ 3 มิติผ่าน Metaverse ส่งผลให้นักเรียนเกิดกระบวนการคิด วิเคราะห์ข้อมูล ค่าเฉลี่ย เท่ากับ 3.59 ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เท่ากับ 0.58 อายุในระดับมาก ในประเด็นดังกล่าวผู้วิจัยเห็นว่า เนื่องจากการส่งงานเป็นในรูปแบบการส่งงานผ่านระบบออนไลน์ หรือใด จึงทำให้นักเรียนสามารถดูงานเพื่อนที่ส่งก่อนหน้าได้ ส่งผลให้ไม่เกิดกระบวนการคิด วิเคราะห์ข้อมูล เท่าที่ควร หรือการตอบคำถามใบกิจกรรมของนักเรียนอาจจะใช้ Google Chat AI ส่งผลทำให้ความพึงพอใจในข้อนี้เป็นลำดับสุดท้าย ข้อเสนอแนะ 1 ผู้เรียนจะต้องมีความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการใช้ Metaverse Spatial เพื่อความเข้าใจในการใช้สื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse จักรวาลนฤมิต 2. ผู้สอนควรชี้แจงให้นักเรียนเข้าใจถึงหลักการและวิธีการเรียนทั้งนี้ เพื่อที่จะให้นักเรียนสามารถเรียนสื่อการเรียนรู้ 3 มิติ ผ่าน Metaverse ได้ด้วยตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ข้อเสนอแนะในการทำการวิจัยครั้งต่อไป 1. ควรใช้กิจกรรมการเรียนรู้และสื่อองค์ประกอบในจักรวาลนฤมิตที่หลากหลาย เช่น เพิ่มสื่อ Animation ให้มีความน่าตื่นเต้นและดึงดูดใจ เพิ่มช่องทางการส่งงานในรูปแบบออนไลน์ ให้นักเรียนสร้างห้องของตนเอง และส่งงานในห้องดังกล่าว เชื่อมโยงกับห้องเรียนของครู เป็นต้น 2. ควรนำ AI มาใช้ เมื่อนักเรียนเข้าเรียนในห้อง มีคำถามเพิ่มเติม สามารถถามในช่องสนทนาและ AI ตอบคำถามแทนครูผู้สอน ขอบคุณคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมการนำเสนอในครั้งนี้นะคะ